สวัสดีครับพี่ๆทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องม่อนคลาสสิกนะครับวันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำมาเล่าเรื่องพระท่ากระดานอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากครั้งก่อนก็จะเล่าแต่พระท่ากระดานวัดต้นลำไยที่เป็นบล็อกแรกพิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้นะครับหลายคนก็ถามมาอยากดูบล็อกสองบ้างนะครับก็นำมาชมกันวันนี้ส่วนประวัติและตำนานการสร้างพระผมก็ได้กล่าวไปแล้วนะครับในคลิปก่อนว่าที่ไปที่มาเป็นอย่างไรของวัดต้นลำไยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะ นำมาให้ชมกันแล้วก็เปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับระหว่างบล็อกแรกและบล็อกสองนะครับแต่ผมขออธิบายก่อนว่า ทั้งหมดนี้สร้างพร้อมกันนะครับสร้างพร้อมกันปลุกเสกพร้อมกันนะครับขอยืนยันเลยนะครับว่า สร้างพร้อมกันปลุกเสกพร้อมกันแล้วก็เนื้อหามวลสารเดียวกันแต่มันจะมีข้อมูลแตกต่างไปอีกว่าบางท่านบอกว่าบล็อกสองนี้นำมวลสารเก่าไปผสมกับตะกั่วใหม่นะครับแล้วก็ปั๊มออกมาแต่บล็อกแรกได้นำมวลสารเก่าไม่ได้หล่อหลอมและปั๊มมาเป็นพระเลยนะครับก็จะนำมาให้ชมกันวันนี้ในคลิปคลิปนี้นะครับ ส่วนวันนี้ก็จะนำมาให้ชมสองแบบก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกหนึ่งบล็อกสองนะครับ บล็อกหนึ่งจะเป็นนิยมหลังทุบนะครับส่วนบล็อกสองจะเป็นบล็อกหลังวงเดือนนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้นำมาให้ชมแบบทั้งพร้อมกองนะครับแล้วก็ทั้งแบบพร้อมกองแล้วก็ แบบ เลี่ยมแล้วนะครับอ่าแบบเลี่ยมแล้วนะครับทั้งเลี่ยมนะครับแล้วก็ทั้งกล่องกล่องที่อ่าพระได้นำไปเลี่ยมแล้วก็นำมาชมกันเป็นข้อแตกต่างนะครับอ่าเดี๋ยวจะขอเริ่มจากอ่าจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับว่านี่นะครับเป็นบล็อกบล็อกแรกหลังทุบนะครับอ่าบล็อกแรกหลังทุบ จะหาขออธิบายก่อนครับจะหากล่องที่สมบูรณ์นี่ยากมากเลยนะครับเพราะว่า พระออกพศสามสิบหกเนาะอ่าตรงนี้จะเป็นจะว่าเป็นกำมะหยี่ก็ไม่ใช่เป็นพลาสติกนะครับมันทำให้เปราะแล้วก็จะแตกง่ายมากเลยนะครับอ่านี่นำมาให้ชมกันครับอันนี้เป็นบล็อกแรกนะครับบล็อกนิยมหลังทุบนะครับอ่าสวยมากเลยอันนี้เป็นบล็อกสอง ขอย้ำว่าเสกพร้อมกันนะครับขอย้ำก่อนว่าเสกพร้อมกันเราจะนำมาชมกันครับ หลวงพ่อไม่ไม่อยากออกจากกล่องนะครับสงสัยไม่อยากออกกล้อง อ่ามาแล้วครับ อ่าตรงนี้ก่อน กล่องผมก็แนะนำไปแล้วนะครับเนาะอ่าตรงนี้นะครับ อ่าจะบอก ให้ดูพิมพ์ทรงนะครับอ่าดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับอ่าขอด้านด้านซ้ายของผมนี้ก็คือบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกหลังทุบนิยมส่วนอ่าที่ขวามือของผมคือบล็อกสองให้ดูพิมพ์ทรงนะครับจะกระไม้คล้ายกันแล้วก็เนื้อหามวลสารก็ใกล้เคียงกันนะครับดูใกล้ๆนะครับ อ่าดูใกล้ๆอันนี้พิมพ์ทรงนะครับจะมีแผ่นทองทุกองค์เช่นเดียวกันนะครับแต่องค์นี้ไม่น่าจะไม่ได้ติดแผ่นทองนะครับ อ่าดูใกล้ๆนะครับอ่านี่นะครับ ให้ดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับนี่ครับ ดูพิมพ์ทรงครับก็คล้ายๆกันนะครับ พิมพ์ทรงจะคล้ายๆกันเนื้อหามวลสารก็คล้ายๆกัน นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้วงเดือนชัดเจนนะครับคือบล็อกสองจะเป็นลักษณะเป็นวงเดือนนะครับน่าจะออกมาจากบล็อกนะครับปั๊มออกมานะครับอ่าอันนี้คือบล็อกวงเดือนนะครับ อ่าส่วนอันนี้บล็อกนิยมนะครับหลังทุบก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำลักษณะนี้นะครับอ่าดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือพระที่เสกพร้อมกันนะครับเสกพร้อมกันเนื้อหามวลสารใกล้เคียงกันนะครับผมเชื่อว่าพุทธคุณก็เท่ากัน และอ่าจะมีถ้าใครดูหนังสือพิมพ์เก่าๆนะครับ ประสบการณ์มากมายเกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยก็จะห้อยรุ่นสองบล็อกสองนี่นะครับไม่ใช่รุ่นสองเป็นบล็อกสองนะครับก็แต่ความนิยมถามว่าทำไมถึงนิยมบล็อกแรกหลังทุบมากกว่าเขาก็อ้างว่าอ่าเป็นเนื้อหามวลสารที่ไม่ได้ผสมใหม่นะครับปั๊มมวลสารเดิมเลยเอาตะกั่วเก่ามาปั๊มเลยนะครับแต่พุทธศิลป์นะครับหากเราดูนะครับ อ่าพุทธศิลป์อาจจะมองว่าอ่า บล็อกแรกนิยมนี้นะครับหลังทุบอาจจะสวยงามกว่าสักนิดนึงนะครับก็มีความอ่าเข้มขรึมนะครับพระท่ากระดานนี้จะยิ้มแบบยิ้มเครียดนะครับ <laughs> อ่าเป็นพุทธลักษณะที่เป็นพระอู่ทองนะครับเป็นยิ้มแต่ยิ้มเครียดนะครับอ่านี่ให้ดูดูขอบข้างครับดูขอบข้างนะครับ ก็จะคล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับแต่นำมาให้ชมกันนะครับว่า กล้องผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นำมาให้ชมกันนี่ครับใกล้ๆดูขอบข้าง แต่ว่าวิธีดูก็คืออ่าตรงตรงตรงเดือยนะครับ บล็อกแรกหลังทุบจะชัดเจนกว่านะครับอ่าจะมีเดือยตรงนี้นะครับอ่าเดือยเดือยเดือยตรงนี้นะครับ จะมีทุกองค์นะครับ อ่านี่เนี่ยเนี่ยฮะจะเห็นเป็นเดือยใช่ไหมครับโผล่มาตรงกลางเป็นคล้ายๆช่อแต่ไม่ใช่นะครับมาจากบล็อกนะครับว่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่พระหล่อนะครับเป็นพระปั๊ม แต่ว่าอันบล็อกสองก็จะมีคล้ายๆกัน แต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าบล็อกแรกนะครับ หากผมไปดูมวลเนื้อหามวลสารใกล้ๆนะครับ ก็จะมีสนิมมีคราบเกาะขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ราคาค่านิยมก็ขึ้นอยู่กับผู้ศรัทธาแต่ว่าก็ถือว่ายังน้อยกว่าบล็อกแรกหลังทุบอยู่นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะ นิยมสะสมบล็อกแรกหลังทุบนะครับแต่ผมก็ขอยืนยันว่าพุทธคุณต้องเท่ากันแน่นอนเพราะว่าปลุกเสกมาพร้อมกันนะครับ ปลุกเสกมาพร้อมกัน อันนี้ให้ดูแบบเลี่ยมนะครับอ่าอันนี้พระเอกของผมนะครับอ่านี่สวยงามมากเลยนะครับอันนี้แบบเลี่ยมนะครับบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับแบบเลี่ยม นำมาให้ชมกันนะครับ อ่านี่ครับ หลังทุบนิยมนะครับ อันนี้แบบเลี่ยมอ่าเลี่ยมเสร็จแล้วก็จะลักษณะนี้นะครับ อ่า ส่วนนี้บล็อกสองนะครับหลังวงเดือนนะครับก็เลี่ยมมาเหมือนกันนะครับถ้าเลี่ยมแล้วก็จะลักษณะนี้คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราดูพิมพ์ทรงนี้เราก็จะรู้เลยว่าอันไหนบล็อกแรกบล็อกสองนะครับอันนี้ก็นำมาให้ชมกัน นะครับ อันนี้นำมาให้ชมกันส่วนกล่องนะครับกล่องผมเห็นด้วยส่วนส่วนใหญ่นะครับผมเห็นด้วยส่วนใหญ่กล่องบล็อกแรกจะมาลักษณะนี้ครับอ่าจะเป็นกล่องนี้ส่วนบล็อกสองจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่จะมากันอย่างนี้ นะครับก็นำมาให้ชมกันวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าพุทธคุณไม่ไม่ต่างกันนะครับสำหรับผู้ที่เลือกจะเช่าหาบูชานะครับ พุทธคุณพระท่ากระดานก็อย่างที่เคยกล่าวว่าฉายานามว่ากุนศึกแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ เชื่อกันว่านักเลงเมืองกาญจน์สมัยก่อนนี้ต้องแขวนพระท่ากระดานนะครับไม่แขวนก็เหน็บไว้ที่กระเป๋านะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเป็นพระที่เกจิคณาจารย์รุ่นใหม่นำไปล้อพิมพ์เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าหลวงพ่อหนาวัดศรีโลหะราชบำรุงนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันก็คือวัด ต้นลำไยของเรานี่เองนะครับก็นำไปล้อพิมพ์โดยใช้ตะกั่วเก่าก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของพระเป็นเสน่ห์ของศิลปะการเก็บอีกอย่างหนึ่งนะครับใครอยากสะสมนะครับ อันนี้ผมก็นำมาให้ชมกัน ดูด้วยกันนะครับ อ่าบล็อกหนึ่งบล็อกสองนะครับอ่านำมาให้ชมกัน ลักษณะนี้นะครับ แต่ยังเหลือพิมพ์กลางพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็กนะครับเดี๋ยวก็จะนำมาให้ชมกันในคลิปต่อไปยังไงก็ขอให้ติดตามช่องผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกส่วนครั้งหน้าก็จะนำ พิมพ์อื่นมาเล่าสู่กันฟังเช่นเดียวกันนะครับก็จะชี้ตำหนิชี้พิมพ์นะครับอ่านี่เหมือนกันอันนี้เป็นเป็นบล็อกแรกนะครับอ่านี่เป็นบล็อกแรก บล็อกแรกเหมือนกันนะครับ สวยจริงๆครับผม นี่ครับ บล็อกนิยมหลังทุบนะครับ อ่านี่ อ่า นี่ก่อนก่อนจากเราดูอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นครับบล็อกสองหลังวงเดือนนะครับพระแท้เหมือนกันครับขอยืนยันว่าเป็นพระแท้เหมือนกันปลุกเสกพร้อมกันเนื้อหามวลสารใกล้เคียงกันนะครับพุทธคุณไม่ต่างกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกให้ผู้เช่าบูชาได้อีกทางหนึ่งครับ นี่ครับ เชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผลนะครับ หลังวงเดือนนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับในพระท่ากระดานระหว่างสองพิมพ์สองบล็อกนะครับบล็อกหนึ่งบล็อกสองบล็อกนิยมแล้วก็บล็อกหลังวงเดือนนะครับก็สุดท้ายนะครับผมม่อนสุภกรก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนใครชอบก็ขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับม่อนคลาสสิกส่วนครั้งหน้าก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อไปขอบคุณครับ